ชาวบ้านพากันแตกตื่นหนีตายกันไปคนละทิศคนละทางเสียงกรีดร้องผสมกับเสียงสัตว์ถูกฉีกกระชากดังก้องทั่วหมู่บ้านพ่อมีและหมอธรรมไม่หนีแต่ยืนหยัดกลางลานดินก่อกองไฟพิธีแล้วหยิบมีดอาคมด้ามไม้คูณขึ้นมา หมอธรรมสวดคาถาของโบราณเสียงทุ้มต่ำสั่นสะเทือนเหมือนสะกดดวงวิญญาณฟ้าคำรามดังก้องราวกับโลกทั้งใบรับรู้เสือสมิงคำเสียงหลอนก่อนพุ่งตรงเข้าหาหมอธรรม ทันใดนั้นพ่อมีก็แทงมีดอาคมลงบนพื้นดินตรงกลางลานเลือดสัตว์ที่เตรียมไว้สำหรับพิธีไหลซึมลงดินกลายเป็นเปลวไฟสีเขียวพุ่งขึ้นโอบรอบเสือสมิง มันกรีดร้องด้วยเสียงผสมระหว่างคนกับสัตว์ ร่างของเสือสลับเป็นร่างของต่อแล้วกลับเป็นเสืออีกครั้งเลือดไหลพรั่งพรูตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความแค้น ต่อในร่างเสือสมิงตะโกนเสียงสุดท้าย กูจะไม่ตายวิญญาณกูจะกลับมาทุกครั้งที่เลือดคนหลั่งบนผืนป่าแห่งนี้ เสียงฟ้าผ่าฉีกท้องฟ้าร่างเสือสมิงถูกเปลวไฟสีเขียวกลืนหายเหลือไว้เพียงเถ้าดำกองหนึ่งกลางลานพร้อมรอยเท้าคนกับรอยเท้าเสือทับซ้อนกันบนดินที่เปียก รุ่งเช้าหมู่บ้านเงียบสงัดไร้เสียงพ่อมีสั่งฝังเถ้าดำนั้นใต้ต้นไม้ใหญ่และตั้งศาลเล็กๆเพื่อบูชาและขอขมาแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างเตือนลูกหลานว่า เสือสมิงไม่เคยสิ้นไปมันเพียงแฝงกายเฝ้ารอวันหนึ่ง หากเลือดคนตกบนผืนป่านี้อีกครั้งมันจะกลับมาอีก ตั้งแต่นั้นหมู่บ้านจึงถูกห้อมล้อมด้วยความหวาดกลัวชาวบ้านไม่กล้าเดินป่ายามค่ำและทุกคืน ที่เงียบสงัด ยังมีเสียงคำรามเบาๆลอยมาตามสายลม